เรื่องเล่า พระราชประวัติของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ดอกไม้กลางใจประชาชน ในหัวใจของคนไทยทุกหมู่เหล่า ไม่มีใครไม่รู้จักพระองค์ผู้ทรงงานหนัก เคร่งครัดในระเบียบ ทองพระองค์เรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยพระเมตตา พระองค์คือ ครูแห่งแผ่นดิน ผู้ปลุกปั้นเด็กๆชาวไทยให้ลุกขึ้นยืนได้ด้วยการศึกษา ช่วงพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพระราชสมภพเมื่อวันเสาร์ที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2498 ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตกรุงเทพมหานคร ทรงเป็นพระราชธิดาในพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์ทรงเป็นพระราชธิดาองค์ที่ 3 ในจำนวนพระราชโอรส และพระราชธิดาทั้งหมด 4 พระองค์ ได้แก่ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช มหาวชิราลงกรณ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ พระองค์ทรงได้รับพระนามลำลองว่าสิรินธรอันหมายถึงแก้วแห่งสูงสวรรค์ พระราชประวัติการศึกษา แบบอย่างของนักเรียนดีเด่น แม้จะทรงเป็นพระราชธิดาแห่งพระเจ้าแผ่นดิน แต่พระองค์มิได้ทรงอยู่อย่างสุขสบายไร้ภาระ หากแต่ได้รับการอบรมแบบเรียบง่าย และมีวินัยตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ พระองค์ทรงเริ่มศึกษาที่โรงเรียนจิตรลดา ซึ่งตั้งอยู่ภายในพระราชวังดุสิต ทรงมีความขยันขันแข็งและตั้งพระราชหฤทัยศึกษาอย่างจริงจัง ขอให้เด็กไทยขยันเหมือนพระเทพ คำพูดจากครูหลายคนที่ยกพระองค์เป็นแบบอย่าง ผลการศึกษาในแต่ละช่วงระดับ มัธยมศึกษา ทรงสำเร็จมัธยมศึกษาตอนปลายด้วยคะแนนสูงสุดของประเทศ ปริญญาตรี คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เกียรตินิยมอันดับ 1 เหรียญทอง ปริญญาโท มหาวิทยาลัยศิลปากร ภาษาตะวันออก มหาวิทยาลัยมหิดล วรรณคดีสันสกฤต ปริญญาเอก การศึกษาพิเศษจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ นอกจากนี้พระองค์ยังทรงศึกษาและใช้ภาษาต่างประเทศได้หลากหลาย เช่น อังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน จีนกลาง เขมร ลาว และภาษาสันสกฤต พระราชกรณียกิจด้านการศึกษา พระองค์ทรงอุทิศพระองค์เพื่อการศึกษาอย่างแท้จริง ทรงเชื่อมั่นว่าการศึกษาเปลี่ยนชีวิตคนได้ ดังนั้นพระองค์จึงทรงลงพื้นที่ต่างจังหวัดอย่างต่อเนื่อง ทรงก่อตั้งโครงการพระราชดำริหลายโครงการเช่น โครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน โครงการศูนย์การเรียนรู้ชุมชน โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวเขา พระองค์ทรงติดตามผลทุกโครงการด้วยพระองค์เอง ไม่ว่าจะต้องขึ้นดอย ฝ่าฝน ลุยป่า พระองค์ก็ไม่เคยเหน็ดเหนื่อย ทรงไม่เคยห่วงพระวรกายทรงห่วงแต่เด็กๆที่ยังไม่มีโอกาส พระราชกรณียกิจด้านศิลปวัฒนธรรม สมเด็จพระเทพทรงโปรดศิลปวัฒนธรรมไทยทุกแขนง โดยเฉพาะดนตรีไทย วรรณกรรมการทอผ้าไทย และศิลปหัตถกรรม พระองค์ทรงพระราชนิพนธ์หนังสือมากกว่า 100 เล่ม ทั้งเรื่องจริงเรื่องแปลนิยาย และสารคดี เช่น แกลเลอรี่ที่มีชีวิต เจ้าฟ้านักอ่าน ตามรอยพระพุทธเจ้า ไดอารี่นักเดินทาง นอกจากนี้พระองค์ยังทรงเป็นช่างภาพฝีพระหัตถ์และทรงมีผลงานจัดแสดงทั้งในประเทศและต่างประเทศ พระเกียรติคุณในระดับสากล สมเด็จพระเทพทรงได้รับการถวายพระเกียรติจากนานาประเทศ โดยเฉพาะในฐานะนักวิชาการนักการศึกษาและนักพัฒนา พระองค์ได้รับปริญญากิตติมศักดิ์มากกว่า 100 ปริญญาจากมหาวิทยาลัยชั้นนำทั่วโลก ทรงได้รับฉายา Le Princesse Stagiaire จากสื่อมวลชนต่างชาติ พระอิสริยยศและการสถาปนา เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สถาปนาพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นพระบรมวงศานุวงศ์ฝ่ายในที่มีพระอิสริยยศสูงสุดในราชวงศ์ไทย แม่ฟ้าหลวงผู้ส่องแสงแห่งความรู้ พระองค์ทรงเปรียบเสมือนดวงประทีปแห่งแผ่นดิน แม้ในวันที่ยากลำบากพระองค์ไม่เคยละทิ้งประชาชน ไม่ว่าจะเป็นครูเล็กๆในโรงเรียนบ้านดอย หรือเจ้าหน้าที่อนามัยกลางป่าพระองค์จะทรงรับฟังและให้ความช่วยเหลือเสมอ ชีวิตของคนไทยจำนวนมากดีขึ้นเพราะพระองค์ ทรงเป็นครูผู้ไม่เคยหยุดสอน